สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้คุณมาอยู่ในช่อง Mheenumtarn Studio นะครับ โอเค วันนี้เราจะไม่ได้ว่าวาดรูปเล่นหรือวาดรูปโชว์กันนะครับ ซึ่งวันนี้เรามีคอนเทนต์เอ่อเรื่องการสอนวาดรูปนะครับ ซึ่งตัวละครที่เราจะมาสอนวาดกันนะครับ ก็เป็นตัวละครที่ถือว่าเป็นมาสคอตของมังงะแล้วก็อนิเมะเรื่องหนึ่งนะครับ ที่เพิ่งฉายจบไปเมื่อเร็วๆนี้นั่นก็คือ โปจิตะจาก Chainsaw Man นะครับ หมาหัวเลื่อยสุดน่ารักนะครับ ซึ่งต้องบอกก่อนนะฮะว่าโดยส่วนตัวผมยังไม่ได้ดู Chainsaw Man นะครับ ก็อย่างที่ว่านะครับก็รอให้มันฉายจบก่อนถึงจะได้ดูนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเราจะมาวาดด้วย iPad รุ่น Air ไฟว์ นะครับ เหมือนเดิมเลยนะฮะ เดี๋ยวเราลองไปชมกันก่อนนะครับ สวัสดีครับ
โอเค อันดับแรกนะครับ พี่อยากให้น้องๆ เนี่ยวาดวงรีแนวนอนขึ้นมาหนึ่งวงนะครับ แล้วก็วาดเป็นหางของโปจิตะนะครับ ขึ้นมาให้มันเหมือนหางหางหมูครับ ประมาณนั้น ต่อไปอยากให้น้องๆนะครับ วาดวงกลมขึ้นมานะครับหนึ่งวงตรงนี้ แล้วต่อไปก็ให้น้องๆนะครับ วาดปากของโปจิตะขึ้นมานะครับ แล้วก็อย่าลืมใส่เขี้ยวให้น้องด้วย โอเค ต่อไปนะครับเป็นการใส่ขานะครับ ให้ลองวาดตามพี่เลยนะครับ ข้างขวาอยู่หลังเส้นตรงหน้าท้อง ส่วนขาซ้ายก็ให้อยู่เหนือเส้นบนหน้าท้องนะครับ ขาหลังก็ทำเหมือนกันเลยเนาะ โอเค ต่อไปนะครับพี่อยากให้น้องๆนะครับ ใส่ใบเลื่อยขึ้นไปนะครับ อยู่ตรงหน้าของน้องโปจิตะนะครับ ซึ่งใบเลื่อยเนี่ยอันเนี้ยให้วาดตามพี่แล้วกันเนาะ เพราะว่าถ้าอธิบายเนี่ยพี่ว่ามันจะค่อนข้างยากเกินไปนะครับ โอเค ต่อไปนะครับ พี่จะวาดด้ามจับที่อยู่บนหลังของน้องโปจิตะนะครับผม นี่อันนี้พี่มาใส่ใบเลื่อยนะครับ มาเพิ่มความคมนะครับ แล้วก็ความแหลมให้กับใบเลื่อยของเรากัน โอเค ตรงนี้ก็เป็นด้ามจับของน้องนะครับ อยู่ที่ก้นน้องนะครับ ให้วาดอยู่ด้านล่างของหางนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ใส่เงาให้กับใบเลื่อยด้วยนะครับ ส่วนหลังจากนี้นะครับ ก็ถ้าสมมุติว่าน้องๆคนไหนนะครับ วาดด้วยกระดาษ พี่อยากให้น้องๆนะครับ หาปากกาดำหรือให้น้องๆใช้ปากกาตัดเส้นนะครับ ในการตัดเส้นโปจิตะของเรา หากน้องๆคนไหนนะครับที่ตัดเส้นกันเสร็จแล้วนะครับ ก็สามารถนะครับใช้สีไม้ในการลงสีได้เลยนะครับ ซึ่งสีของโปจิตะเนี่ยก็แนะนำว่าให้ดูตามภาพการ์ตูนต้นฉบับในอินเทอร์เน็ตเอานะครับผม แต่ถ้าให้พี่แนะนำเตรียมไว้ก็คือเราจำเป็นต้องมีสีส้มนะครับหนึ่งสีเพื่อใช้สำหรับลงสีตัวน้องโปจิตะนะครับ แล้วก็สีเทาหนึ่งสี ซึ่งเอาไว้ใช้สำหรับลงสี ใบเลื่อยนะครับ ซึ่งสีใบเลื่อยที่แนะนำเป็นสีเทาเนี่ย เพราะว่าใบเลื่อยเนี่ยมันเป็นโลหะนะครับ เลยอยากให้น้องๆเนี่ยใช้สีเทาในการระบายเพื่อให้เห็นว่ามันมีความเงานะครับ แล้วก็ สีต่อไปนะครับก็จะเป็นสีชมพูนะครับ เอาไว้สำหรับลงสีลิ้นของน้องนะครับ แล้วก็เป็นชมพูที่เข้มขึ้นมาอีกหนึ่งสเต็ปนะครับ เพื่อที่จะลงสีกระพุ้งแก้มของน้องนะครับผม พอเสร็จปุ๊บเราก็จะได้ภาพออกมาเป็นแบบนี้เลย
แทนแทนเสร็จแล้ว นี่ โอเคครับสำหรับ คุณผู้ชมแล้วก็น้องๆนะครับที่อยากให้พี่สอนวาด อะไรนะครับก็สามารถเม้นบอกกันได้นะครับ โอเคสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ